ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกนิทานแสนสนุก
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูชมพู่กับนิทานแสนสนุก วันนี้คุณครูชมพู่มีนิทานแสนสนุกเรื่อง จุ๊กจิ๊กจอมเกเรค่ะ เด็กๆ เป็นจอมเกเรหรือเปล่าคะ ไม่ได้นะคะ เด็กๆต้องเป็นเด็กดีไม่รังแกเพื่อนๆนะคะ พร้อมจะฟังนิทานกับคุณครูชมพู่หรือยังเอ่ย ใครพร้อมแล้ว ใครพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง จุ๊กจิ๊กจอมเกเร เรื่องโดยทิพวรรณ แสวงศรี ภาพ นารุ จุ๊กจิ๊กเป็นลูกลิงแสนซนที่ชอบแกล้งเพื่อน เวลาเห็นกระรอกเทาออกกำลังกาย เขาจะแกล้งโยนเมล็ดถั่วไปทั่วๆ และใกล้ๆ ทำให้กระรอกเทาตกใจอยู่บ่อยๆ เมื่อจุ๊กจิ๊กเห็นกระต่ายหูยาวเก็บผักไปทำอาหาร เขาจะรอจนกระต่ายหูยาวเผลอ แล้วแกล้งเอาผักไปซ่อน ทำให้กระต่ายหูยาวต้องวิ่งวุ่นวายหาผักอยู่นาน ถ้าจุ๊กจิ๊กเห็นคุณหมีงีบหลับ เขาจะย่องเข้าไปใกล้ๆ แล้วตะโกนเสียงดัง จนคุณหมีตกใจสะดุ้งตัวลอย เวลาช้างน้อยอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ จุ๊กจิ๊กจะแกล้งปาโคลนใส่ช้างน้อยจนเลอะเทอะไปทั้งตัว เพื่อนๆไม่ชอบที่จุ๊กจิ๊กมีนิสัยอย่างนี้ จึงช่วยกันตักเตือน แต่จุ๊กจิ๊กไม่ยอมฟัง วันหนึ่ง จุ๊กจิ๊กอยากเข้าไปเล่นในป่าต้องห้าม กระต่ายหูยาวพยายามห้ามปราม แต่จุ๊กจิ๊กไม่เชื่อ ช้างน้อยพยายามดึงจุ๊กจิ๊กเอาไว้ แต่จุ๊กจิ๊กดิ้นจนหลุดแล้ววิ่งจู๊ดไปในป่า ในป่าต้องห้ามเต็มไปด้วยต้นไม้รูปร่างประหลาด และยังมีเสียงแปลกๆดังอยู่รอบตัว จุ๊กจิ๊กเริ่มรู้สึกกลัวนิดๆแล้วสิ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเดินต่อไป เมื่อเดินไปเรื่อยๆ จุกจิกเห็นแมงมุมสีรุ้งกำลังชักใย ก็อยากแกล้ง จึงเอากิ่งไม้ไปตีใยแมงมุม นี่แน่ นี่แน่ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่า ใครมาแกล้งลูกของฉัน แล้วแมงมุมยักษ์สองตัวก็โผล่พรวดออกมา จุกจิกเห็นแมงมุมยักษ์ก็ตกใจ จึงรีบวิ่ง เขากระโดดและโหนกิ่งไม้อย่างรวดเร็ว จนไม่ทันระวัง จึงติดอยู่บนใยแมงมุมขนาดใหญ่ที่เหนียวหนึบหนับ โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วย โอ๊ยโอ๊ย จุกจิกพยายามดิ้น แต่ดิ้นเท่าไหร่ก็ไม่หลุด จุกจิกเสียใจ เขาน่าจะเชื่อคำเตือนของเพื่อนๆ และไม่ควรแกล้งลูกแมงมุมเลย ขณะที่จุกจิกสำนึกผิดอยู่นั้น เขาก็เห็นช้างน้อย คุณหมี กระต่ายหูยาว และกระรอกเทาวิ่งออกมาจากพงไม้ ช้างน้อยบอกว่าพวกเขาเป็นห่วงจุกจิก จึงชวนกันออกตามหา เย้ เพื่อนๆมาแล้ว จากนั้นเพื่อนๆก็ช่วยจุกจิกจนหลุดจากใยแมงมุม แล้วทั้งหมดก็รีบวิ่งออกจากป่าต้องห้ามได้อย่างปลอดภัย เร็วๆๆทุกคนเร็วๆวิ่งเร็วๆเร็วๆไปอีกเร็วๆเร็วจุกจิกขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยเหลือแม้จะเคยถูกเขาแกล้ง แต่เพื่อนๆช่างน่ารักและมีน้ำใจ จุกจิกจึงสัญญาว่าต่อไปนี้เขาจะไม่แกล้งใครอีกแล้ว ขอโทษนะทุกคน ขอโทษนะ
เป็นไงคะนิทานสนุกไหม นิทานจบลงไปแล้วนะคะเด็กๆนิทานเรื่อง จุ๊กจิ๊กจอมเกเร จุ๊กจิ๊กจอมเกเร เป็นลิงนิสัยไม่ดีใช่ไหมคะเด็กๆคราวนี้เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าการแกล้งเพื่อนเป็นสิ่งไม่ดีและทำให้เราไม่มีเพื่อนเล่นด้วยใช่ไหมคะเมื่อเกิดปัญหาอันตรายใดๆก็ไม่มีใครมาช่วยเหลือเราแต่ถ้าเรารู้จักมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ผู้อื่นก็จะมาช่วยเหลือเราเช่นกันค่ะ ลิงตัวนี้กลับใจไม่เป็นลิงจอมเกเรอีกต่อไปแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้เด็กๆรู้ว่าไม่ควรกลั่นแกล้งเพื่อนนะคะและก็ต้องมีน้ำใจต่อผู้อื่นด้วยนะคะเด็กๆนิทานเรื่องนี้จบลงแล้ว เสียดายจังเลยเวลาน้อยมาก ไม่เป็นไรนะคะคราวหน้าคุณผู้ชายนิทานมาอีก เอาให้สนุกขึ้นสนุกขึ้นและมีภาพที่สวยงามมากขึ้นด้วย เด็กๆอดใจรอคุณครูต่อนะคะว่าคลิปหน้าจะเป็นนิทานแบบไหน ส่วนคลิปนี้คุณชมพู่ขอลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย